นี่คืออ้อยเนียมนะครับที่เรากินที่ปากเบงนะครับผม
จะให้กินนะ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นต้นเบกเป็นๆตอนเนี้ย <laughs> เคยซื้อแต่ที่ปากเบงมากินนี่ครับน้องเขากำลังจะไปตัดให้เราครับอ้อยเนียม
เออนะไปตัดมาแล้วไปไปที
นี่ครับอ้อยเนียม TheGuidelanna พามาชิมอ้อยเนียมที่ท่าสวงครับ นี่น้องเขาตัดให้อ้อยเนียม มันคืออ้อยนะครับแต่ลำต้นเล็กมาก
อันนี้มันแดงมันจะแก่ดี
อันนี้เดี๋ยวนะขอตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวพี่ขออันนี้พี่ขออันนี้ อันนี้คือดอกมันเหรอ
ดอกมันเมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ นี่คือเมล็ดพันธุ์ของอ้อยเนียมนะครับผม
นั่นกันนะค่ะ
มันแก่แล้วก็จะเป็นสีแดงๆอย่างนี้ครับ
เป็นข้าวป้างอะค่ะอันเดียวกัน
นี่ครับ
คนภาษาไทยเรียกข้าวป้าง
ยอดของอ้อยเนียมครับ
ข้าวป้าง
เหลือ นี่นะครับเดี๋ยวนะพามาชิมอ้อยเนียมกลางป่าครับ นู่นครับต้นมันเป็นอยู่ตรงนู้นครับ
นี่ไร่ของใครอ่ะ
เขาเรียกว่าอ้อยเนียมนะครับผมเนี่ย
ไร่ของชาว
ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ
ลำก่อนลำก่อน
ผมซูมให้ดู แล้วก็มีดอกมาด้วยครับที่เป็นพุ่มๆนะครับ
นั่นอ้อยนั่นน่ะมัน
แล้วก็นี่ครับ
กินง่าย
ไปเอามาอีกเหรอว้าวสุดยอด
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ พอปอกออกมาแล้วสังเกตมันเท่ากับนิ้วชี้ผมเลยนิ้วเนี่ยครับ เล็กมาก
ไปกันเลยบ่
ชิมครับ
อ้อยเนียมอยู่
อืม รสชาติหวานมากครับ นี่ครับ อ้อยเนียมครับ